กำลังจะหมกปลานะคะ ใส่ใบตอง นี่นะคะปรุงเรียบร้อย ใส่ ข่าตะไคร้ใบ
ไข่หัวข่า
ใส่ตะไคร้ผักบัวอะไร ปรุงรสแซ่บๆ แล้วก็หมกใส่ใบตองเอาไปนึ่งก่อน
ขาไข่
นึ่งกันแล้วก็ขางไฟมันหอมๆ อันนี้ก็ไข่มันเนี่ย ไข่ปลาก็สิหมกคือกัน กำลังเฮ็ดอยู่นะ กำลังเฮ็ดหยัง <laughs> ซอบไข่ซอบมัน ซอบไข่ซอบมันนะคะ กำลังเฮ็ดอยู่ ส่วนเฮานะคะ ตำบักหุ่งตำซั่วกิน อันนี้ก็ เฮ็ดปลาหนึ่งไว้กินตอนแลง ใส่มวย ก็หนึ่ง ใส่มวยนะคะหนึ่งปลา ค่ะ ใบตองปก แต่สีฮ้อนนะคะเป่าเป่าปาก <laughs> เป่าปากวีวีนะคะ <laughs> ฮ้อนนะคะ จ้ำน้ำก็แซ่บอันเนี้ย ถ้าคนเห็นแซ่บ <laughs> แซ่บอยู่ละมั้ง กำลังหมก ขางไฟหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ให้มันหอมๆก็จะเป็น จิ้มน้ำจ้ำน้ำก็ได้อันนี้
เออ
คนเขาจ้ำเห็ดจ้ำน้ำ แซ่บค่ะ แซ่บคนเดียว แซ่บคนเดียว หมกปลา หอมๆ ข้าวร้อนๆตอนนี้ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว น่ะโยนอีกแล้ว โยนอีก โยนแล้วก็เก็บ ปลาปลาปลา